เอาสิหยิบไป ไป
เหลือนะ
ครับอะไรลูก
ให้ผักแซ่บ
เอาสิลูก
ผักใกล้เลยนะ
เอาเลยลูกทำอะไรทำได้เลยครับ
จะทำให้
ครับทำเลยลูกเก่ง
เธอไปเธอไปกินแค่ไข่หมดนะ
ได้ครับลูก
เขาไม่เหลือเขาไม่ ฉันจะทำผักให้นะ
ครับ
ทำทำทำผักให้นะ
ครับ
มันอันตรายนะ
ครับ
อันนี้เป็นอันตราย นี่เป็นอันตรายนะ
แล้วแล้วลูกเอาผักไปใส่ไหนไหนครับ
ใส่ในแก้วไหม
โอเคเก่งมากเลยอ่ะใส่เลยลูก ว้าว ลูกหมามีเก่งจัง ใส่ดีๆนะระวังหกนะ โอเค เยี่ยมมาก ขอ เป็นไงบ้างเผ็ดไหม <laughs> ไหมหมามีไหมล่ะ เอาปิดฝาไหมปิดฝาหรือเปล่าลูก อันนั้นเผ็ดนะ
ตรงนี้มันเผ็ดเกินไป
อันนั้น อันนั้น อันนั้นเผ็ดเกินไปลูก อันนั้นผู้ใหญ่กินไหมหมามีไหมหมามีให้หมามีมาเลยหมามีกินเองมา
ผมทิ้งตรงนี้กัน
ไม่ต้องทิ้งหรอกไหมหมามีก็ได้ลูก ไม่หมามีกินก็ได้หมามีชอบ
ฮ่า แล้ว
ไหม เอาไหมหมามีหมามีกินเอง